เฒ่าเฒ่าเฒ่า
อุ้ยมันยังโดนเนี่ย
โอ้ยเฒ่า
อีหยังข่อยสินอน
โอ้ยมึงเงินหลายแต่เนาะ
ต้องการอีหยังเดี๋ยวนี้
เฒ่าโดนๆมันจะมีโอกาสได้อยู่นำกันสองเที่ยนี่สองคนนี่เฒ่าโอ้ยผิดได้อยู่ได้อยู่นำกันสองคนนี้เฒ่าจักหน่อยบ่ได้นะ
แล้วมันแม่นหยังเด้ออีหยังจักหน่อยโอ้ย
ก็ยังสิแม่นถามอยู่หั่นล่ะก็สิบ่รู้จักหน่อยได้ดีนะเฒ่าสิสองปีแล้วเด้เฒ่า
แล้วแย่ข่อยเฮ็ดจั่งใดอันนี้ก็นี่ก็โอ้ปวดหลังปวดหลังโอ้โอ้นี่ก็นี่ก็นี่ก็โอ้โห้
โอ ยเงินหลายแท้เนาะ
เฒ่ามาแล้วบ่มีแนวดีเลยเฒ่า
ทำการทำงานจักหน่อยเลยติเฒ่าฮะ
โอ้ยมันเฒ่าแล้วบ่แม่นเด็กน้อยพอสิมาโอ้โหอีหยังกะดอกกะเดี้ย
เฒ่าก็เฒ่าโพดเฒ่าโพดเนาะเฒ่าตะเลิดตะเลยเฒ่าบ่เอากูบ่คืนเลยติ
โอ้ยปวด
เอาสิสักไปซะนะเฒ่า
อีหยังเอาหยัง
ฮะ
โอ้ยปวดขา
ข้อยได้ยินข่าวดิเฒ่า
ข่าวหยังปวดขาปวดขา
ข่าวว่าเขารับซื้อเด้เฒ่า
หายาก่อน ซื้อหยังอีก
ซื้อไข่อะข้างละหกล้านหมดดิเฒ่าเอาบ่หน่วยละหกล้านหมดดิคันมันบ่ทันได้ใช้การใช้งานน่ะปั่นไปขายจักหน่วยบ่เฒ่าเฮามีเงินใช้เลยดิ
โอ้ยอย่ามายากนำข่อยเถาะ
หกล้านหมดดิเฮามีเงินใช้เลยดิเอาบ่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 
สิไปขายเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
มันบ่มีประโยชน์เก็บไว้เฮ็ดหยังเก็บไว้เฮ็ดหยังมันบ่มีประโยชน์เอาเถอะข่อยว่า
โอ้ย
สำบายไปเลยดิมันบ่ได้มันบ่ได้มีประโยชน์หยังเลยดิเฒ่า
เอาไว้ให้ข่อยเหี่ยวซะเฒ่า
อ่ะคุณกระจงไว้ให้หน่วยหนึงอยู่ดิ
โอ้ยมันบ่แม่นแนวสิมาพาเครื่องได้ดิเฒ่า
มันก็มีสองหน่วยเอาขายหน่วยห้นึ่ง
โอ ยของบ่คือเอ้ย
หกล้านหมู่นี้เอาเถอะว่าข่อยว่าบ่มีประโยชน์ปานนี่
โอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาหาอ่าน
กูจะสิไปหาเก็บไว้เถอะจะสิไปหาเก็บไว้ไปติดต่อเขาเด้อเฒ่าเด้อ
บ่ไปทั่วเนาะยายนี่แหม
ก็มันบ่มีประโยชน์มันอยู่ซื่อๆมันบ่ทำการบ่ทำงานจะเก็บไว้เฮ็ดหยังของสิ่งใดที่บ่มีประโยชน์น่ะต้องขายออกต้องขายออกเฒ่าต้องขายออกเอาไว้หน่วยเดียวพอ
บ่มีประโยชน์สำหรับเจ้าแต่มันมีประโยชน์สำหรับข่อย
เฮ้ยอย่ามาเว้าจะมีประโยชน์หยังสำหรับเจ้าบ่มีหยังดอกแต่มันบ่ได้ผลิตอีหยังจักอย่างหอยต้องแต่งต้องแต่งอยู่ซื่อ
เอามันเป็นจังหวะ
เอาเถอะไปไปไป
โอ้ยโอ้ยบ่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 โอ้ยขอร้องละอย่ามาใกล้ข่อยสิมาเว้าแนวนี้จังไดเดี๋ยวนี้
ไปไป ไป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 ปันไปปัน ถ้าสั่นก็ไปเรียกเอาสิเอาไหนอย่างไหนอย่างหนึ่ง
อย่างใดอีกอย่างหนึ่งแม่นหยัง
ทำงานตัว
บ่หลายดอก
เอาแม่เรียกทำไมเอาหยัง
บ่เอาจักอย่างดอก
โอ้ยบ่มีประโยชน์แท้เนาะ
หาเฮ็ดงานดีกว่ามาอ่านกินไข่กันจังใดเดี๋ยวนี้โอ้ย
สิติด ว่า ได้ราคาเนาะ
ให้เป็นหมื่นล้านกูก็บ่เอาดิเดี๋ยวนี้
หกล้านพุ่น
ของบ่คือเอ้ย
ว้ายบ่ทำการทำงานเลย